ตัดหญ้าพรวนดินใส่ปุ๋ย โอ้โห สูตรเก้าสามสาม สวยครับทุเรียน กำลังสวย เป็นแถวยังสวยครับ หนึ่งปีผ่านไป สวยตัดหญ้าแล้วสวยดีครับทุเรียน เป็นแถวยังสวย ต้นสมบูรณ์ดี วันนี้ใส่ปุ๋ย เก้าสามสาม ยังไม่เสร็จครับเสร็จครึ่งหนึ่ง กำลังสวยครับ ตัดหญ้าแล้ว เป็นแถวสวยครับ ใบเขียว หนึ่งปีเต็ม แถวหนึ่งสี่สิบห้าถึงห้าสิบต้นครับเนี่ย มีทั้งหมดสิบสองแถวสิบสามแถว